F A T E G G ไม่มี ซี โฟร์ มึงกูทนทานตำนานมึงก็รีโวไม่ได้ยิงพยองหน้ายกไม่มีอีโก้มึงจะปากกระปาปากเข้ามากับพวกกูตีโตมึงอย่าโชว์เซอร์บางวันกูก็ไม่ทราบบางวันกูก็มาเชื่อก็มาแบบแบบโพล่าโถยหน้าเมื่อไว้กามาดาดาลากูไม่ด่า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 กูมาฆ่าฆ่าโชคชะตากำหนดให้สลดอยู่ในกฎกรรมเรื่องราวที่มันเกิดถึงจะร้ายแต่ก็จดจำแม้จะเศร้ามองความทุกข์เข้ามาบดบังเศร้าก็เศร้าไม่นานอีกแป๊บเดียวมันก็หมดวัน F A T E มีทั้ง fun และก็ happy มีทั้ง enjoy gangsta ที่ so hungry welcome to my joy ร่วมกันอยู่ในคันที่ถึงเวลาต้องเดือดให้เพื่อนหลบกันหน่อยเพ่
เชื่อกูเชื่อให้มึงดูเริ่มมันไหลมาตีนกูโอ้มันเปิดที่ไม้ชูก็มันก็กูโกคูมาสถานที่ตีนกูต้องเชื่อไก่ให้ลิงดูโมแต่โมอยู่ในโลให้บ่มึงต้องฟังกู
ทำให้เลือดกูไหลทำให้เลือดกูสูบฉี่เสียงหัวใจมันเต้นตึบตับเหมือนกันลั่นอยู่ใน beat ลบคำสบประมาทที่พวกมึงมาขูดขีดกูทำกันมากี่ปีมันมีเหี้ยอะไรที่กูต้องพิสูจน์อี กวะ
F A T A J J มันไม่ซีโฟมันกูทนทานตำนานมันก็รีโวมาได้ยินพยองหน้ายกมันไม่อีโกมึงจะปากกับป้าปากเข้ามากับพวกกูตีต่อ
มึงอย่าโชว์เซอร์บางวันกูก็ไม่ทราบบางวันกูก็มาเชื่อก็มาแบบแบบโพล่าโถยหน้าเมื่อไว้กามาดาดาลากูไม่ด่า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 กูมาฆ่าฆ่าฆ่า T E มีทั้ง fun และก็ happy มีทั้ง enjoy gangsta ที่ so hungry welcome to my joy ร่วมกันอยู่ในคันที่ถึงเวลาต้องเดือดให้เพื่อนหลบกันหน่อยเพ่ F A T A J J มันไม่ซีโฟมันก็ทนทานตำนานมันก็รีโวมาได้ยินพยองหน้ายกมันไม่อีโกมึงจะปากกับป้าปากเข้ามากับพวกกูตีต่อมึงอย่าโชว์เซอร์บางวันกูก็ไม่ทราบบางวันกูก็มาเชื่อก็มาแบบแบบโพล่าโถยหน้าเมื่อไว้กามาดาดาลากูไม่ด่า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 กูมาฆ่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 า F A T E G G ไม่มี ซี โฟร์ มึงกูทนทานตำนานมึงก็รีโวไม่ได้ยิงพยองหน้ายกไม่มีอีโก้มึงจะปากกระปาปากเข้ามากับพวกกูตีโตมึงอย่าโชว์เซอร์บางวันกูก็ไม่ทราบบางวันกูก็มาเชื่อก็มาแบบแบบโพล่าโถยหน้าเมื่อไว้กามาดาดาลากูไม่ด่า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 กูมาฆ่าฆ่า
โชคชะตา
กำหนดให้สลดอยู่ในกฎกรรมเรื่องราวที่มันเกิดถึงจะร้ายแต่ก็จดจำแม้จะเศร้ามองความทุกข์เข้ามาบดบังเศร้าก็เศร้าไม่นานอีกแป๊บเดียวมันก็หมดวัน F A T E มีทั้ง fun และก็ happy มีทั้ง enjoy gangsta ที่ so hungry welcome to my joy ร่วมกันอยู่ในคันที่ถึงเวลาต้องเดือดให้เพื่อนหลบกันหน่อยเพ่
เชื่อกูเชื่อให้มึงดูเริ่มมันไหลมาตีนกูโอ้มันเปิดที่ไม้ชูก็มันก็กูโกคูมาสถานที่ตีนกูต้องเชื่อไก่ให้ลิงดูโมแต่โมอยู่ในโลให้บ่มึงต้องฟังกู